แอนนี่ บรู๊ค เดือดหนักโพสต์ฟาดโรงพยาบาลเอกชน หลังไปเข้าใช้บริการแต่ไม่ได้แต่งตัวหรูหรา โดนใช้สายตาดูถูกดูแคลน หลายคนรู้จักกันดีสำหรับแอนนี่ บรู๊ค คุณแม่สุดสตรอง ที่ล่าสุดเจ้าตัวเจอเรื่องที่ทำเอาเดือดหนัก หลังเข้าไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วโดนเข้ากับสายตาดูถูกดูแคลน โดยทางด้านแอนนี่ บรู๊คก็เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าการเข้าโรงพยาบาล เอกชนนั่นไม่ใช่เพียงเพราะเขาเป็นคนไข้ แต่เขาคือลูกค้าแม้เขาไม่ได้ใส่โรเล็ก หรือสร้อยทองเข้าไปโปรดใช้สายตาการมองให้สุภาพ และยังบอกอีกว่าเป็นคนติดดินไม่ได้แปลว่า อนุญาตให้ดูถูกดูแคลนได้ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีชาวเน็ตคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย อาทิ ถูกต้องมากๆๆค่ะ แม่แอน ลูกชายเคยโดนมาแล้วคะ จริงค่ะ คุณแอน ถ้าเขาไม่มีปัญญาเขาคงไม่เดินเข้าไปใช้บริการหรอกค่ะ จริงค่ะ แม่แอนรู้สึกได้จากสายตาที่เขามองเรา เป็นต้น